ฆ่าสัตว์นะอย่างอื่นไม่จะพูดถึง ก็ได้ก็อย่าเพิ่งดีใจเพราะมันยังเวลาน้อยเอาอีกเจ็ดวันเพื่อความมั่นอกมั่นใจ เอายังไม่พอเอาอีกเจ็ดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเข้าไปแล้ว หรือทำเป็นเดือนเลย หนึ่งเดือนได้แล้วใจดีแล้วเชื่อมั่นได้แล้วว่าทำได้แน่เด็ดขาด ก็เลื่อนข้อสองอาทินาไม่รักทรัพย์ ทรัพย์นี่ ไม่มีชีวิต รักทรัพย์ บาปอ้าวเขาไปเอาคนอื่นมาเขาก็เดือดร้อน แม้แต่เขาเงินทองที่เขาหายมาตกหล่นในรถเราเนี่ยเราเอาไปคืนเขาก็จะดีใจ เยอะมากเลย เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ไปเขาก็แย่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาไปคืนเขา
อาจารย์ วันที่สิบสี่พฤศจิกาหลวงพ่อคิดที่นครนายกแล้วสี่สิบสาม
นึกถึงผลกับผลทอน สร้างบุญสร้างกุศลดีกว่า เอาพระคุณติดหัวมันไว้เดี๋ยวมันก็นึกถึงคุณเราเองวันนี้ไม่นึกพรุ่งนี้ก็นึกเอง
อะไรนะครับ ห้าหก
ข้อที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรเช็คนี่นี่แค่องค์เดียวอีกสององค์นั้นผมยังไม่ได้เช็ค
ถ้าเรารักษาได้ได้อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามกาเม
มันเลิกกี่โมงอาจารย์ขออาจารย์ไป
กาเมก็คือการเสพกาม เราก็รักษา
ไม่เลิกอะเลิกของอาจารย์
เราก็
ดับเทียนห้าโมงหรือว่าเริ่มห้าโมง
พัวพันจะ เมียของเราเองคนอื่นเราไม่เกี่ยวให้สวยยังไงก็ไม่เกี่ยว ทำได้ก็ได้อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เริ่มใช่ไหม เริ่มห้าโมงเลิกก็น่าจะประมาณหกทุ่ม
นี่ผู้ชาย เป็นบาปทุกตอน
ใช่ไหม
ถ้าไม่เชื่อนะ
ผมจะได้กลับ
ไม่เป็นบาปอยู่ตอนเดียว นะ
เหรอ ไม่งั้นผมจะได้กะเวลาถูกไงงั้นเดี๋ยวมันเสียงานไม่ใช่
ไปขอเขาแต่งงานเฉยๆเท่านั้นอ่ะถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ต้องแต่งเขาก็ไปแต่งคนอื่น
โอเคของ สามโมงเย็นนะครับ
จะถูกใจไม่ถูกใจก็ตามใจอ่ะ พอจะให้เล่าอีกมันยาก
ครับครับ
นะ
แล้วเดี๋ยวฮะ
แล้วก็ ผู้หญิงเขาไม่เกิดโทษมีแปดประเภท นะ
ครับครับ
หนึ่งพ่อรักษา
ก็เดี๋ยวของของอาจารย์
สองแม่รักษา
นั่นห้าโมงเดี๋ยวผมจะได้ลงวัด
สามพี่รักษา สี่น้องรักษา
แล้วเดี๋ยวผมลง
ห้าลุงรักษาหก
ครับครับ
ป้ารักษาเจ็ดในหลวงรักษาแปด
ครับครับ เพราะรวยนี่ลำบากหน่อยนะอาจารย์
ธรรมะคำสอนของพระเจ้ารักษา
บางทีนิมนต์ท่านรับบาตรถ้าไม่มีฎีกาท่านจะไม่ค่อยไป
เนี่ยเขาไม่ผิด แกจะมาว่าว่าเอ้ยแม่ใครเขาก็เสีย นั่นแหละแกเป็นคนเดียว
อ่าได้ได้ได้ครับได้ครับ
เป็นคนเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ชายที่ไม่ผิดคือไปสู่ขอตามประเพณี
ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมได้
ส่วนผู้หญิงถ้านอกจากแปดข้อนั้นผิดหมดทั้งสองฝ่ายเลย
ครับ ครับครับครับเดี๋ยวผมประสานงานให้ครับครับ
จะเป็นสาวทำพึ่งเชื้อหรือสาวอะไรเหมือนเหมือนกันหมด นะที่รักษาดี และสุราอามุสาเราก็พูดแต่ความจริง เห็นอย่างไรพูดอย่างนั้นไม่เห็นบอกไม่เห็นอย่าไปบอกว่าไม่ไปไหนมา เปล่าไปบ้านนายกมาอ้าวโกหกเขาก่อนแล้วบอกไปเลย เขาบอกว่าไปบ้านนายกมาก็บอกแล้วเปล่าไม่ต้องเอาไปนะนะอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ข้อสุดท้าย สุรา ทุกอย่าง ไม่ดื่มได้ไม่ทำได้เป็นดีที่สุด ถ้าแกไปทำเข้าแสดงว่าแกไม่รักษาสุขภาพและไม่รักษามารยาทไม่รักษาหลายอย่าง เยอะเลย นะเยอะเลยนะ แล้วเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอย่างมะเร็งไม่เร็งมันยิงเลย นะมันยิงเลยจะเป็นมะเร็ง คนดูดไม่เป็นมะเร็งคนไม่ได้ดูดเสือกเป็นมะเร็ง แต่เรื่องมะเร็งเนี่ยไม่ต้องไประแวงเลยว่าดูดบุหรี่จะเป็นมะเร็งดูดแล้วนั่นจะเป็น ที่จะเป็นมะเร็งมันเป็นอีกอย่าง คือเรื่องอาหารการบริโภค สมัยคุณปู่คุณย่า เคยใช้ผงไหม ไอ้โนโมโตะ รสดีอะไรต่างๆแม่ครัวดีแม่ครัวอะไรดีอะไรพวกนั้น
ยาก ก็มีเนี่ย ที่ว่าเจ็ดแปดเก้าอะได้
ไม่มีเลย ก็แกงส้มกับส้มจริงๆใช่ไหม อย่างส้มมะขามน้ำมันดันอะไรสิ่งหรือมะกรูดที่มันเปรี้ยวเขาใส่ไง
ก็มาใหม่
แล้วรสชาติเขาแจ๋ว แล้วกินแล้วเราจะติดใจแต่สมัยนี้ รสหวานขึ้นหน้า นะเปรี้ยวไม่ค่อยมีเผ็ดก็ไม่ค่อยมีแล้วเผ็ดที่สอง เปรี้ยวก็ไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมี แล้ว อะไรจะอร่อยต่ออะไรต้องใส่ผงคนอสั่งผงรสอะไรไอ้นมโตะอะไรแบบพวกนี้เนี่ยคนมันถึงจะมีแฝดมีพิกลพิการร่างกายสมัยก่อนมีไหมเราเคยได้ยินไหม น้อย หมื่นรายแสนรายล้านรายยังมีสักรายเดี๋ยวนี้โอ้เดี๋ยวที่โดนมีเดี๋ยวที่นั่นติดที่นั่นแฝดสามขานี่เดินมองอย่างเออแบบไปกันใหญ่เลย หาปลาไปที่สุดไปแล้ววัวควาย เห็นไหม
มหาสวง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ของที่ทำให้มึนเมาแล้วเกิดโทษบางคนก็กลุ้มใจกลุ้มใจเรื่องอะไร เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเมียไม่อยู่บ้านเรื่องเมียไปเล่นการมันนั้นเรื่อง
ที่ไหนวัดป่า
อะไรนี้อะไรโอ้ทำท่าไม่ดีก็ ผูกคอตายกินยาตายฆ่าตัวโดยวิธีการต่างๆนี่เป็นคนที่เสียสติ สติไม่ดีแล้วเพราะฉะนั้น เราต้องมีศีลทุกวันถ้าเรารักษาได้ ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วห้าตัวร้อยเปอร์เซ็นต์
กินกินแล้วดีขึ้นไหม
นะ เราปรารถนาจะเกิดเป็นมนุษย์มันก็เป็น นั่นแหละ
กินแล้วดี
ไม่อยากเกิดเป็นมนุษย์มันก็เป็นมนุษย์อย่างเดียว
ต้องกินตลอดนะ
เพราะว่าเรามองเห็นว่ามนุษย์โลกนี้มัน มีสวรรค์เยอะแยะมากมายก่ายกอง นะ ในกรุงเทพใครว่าสวรรค์ฉันว่าไม่ใช่
กินได้ อันนี้มันฟอกเลือด
นรก ของคนเป็น
กินได้
มีสนุกเพลิดเพลินอะไรกันเป็นต่างๆนานา
มันไป ฟอก
นะ แล้วก็อีกอย่างอันนี้คำนี้
เป็นมัน
ดีมากเลย
มันมีที่ที่ไปรู้อ่ะมันมีเบาหวานความดัน
เห็นแก่ตัวมาก
หัวใจ
บางคนเห็นแก่ตัวมาเห็นกันได้
แล้วก็ มะเร็ง
เห็นแก่ตัวมาก ยังไงกูหนึ่งอะสองใครช่างอะ ยังไง
ครับ
แล้วอย่างเงี้ย จะบอกว่าฉันทั้งหมดโลภโกรธหลงแล้วเหลือแต่ตัณหานั่นแหละตัวสำคัญ
ไปฟอกเลือดครับ เราเรามันไม่ได้ผสมอย่างอื่น มีตัวยาอยู่
ก็ไอ้ตัวต้นเหตุตัณหามันทำให้เกิด
หมู่บ้านหนึ่ง ครับสดๆมาแล้วก็
เมื่อ
เอาไปให้ หมอ
เพราะตัวตัณหาอะไรก็ตามใจมันที่มุดทางเราเดินมันเนี่ยมันไม่
โบราณ ปอกเปลือก เผาเปลือก ไม่มีผสมแค่ตัวลอย
ไม่มีจะออกมาเราก็ต้องหาทางมันเนี่ยก็เรียกว่าตัณหา
วัน
ตัณหามีอยู่สองประเภทประเภทที่หนึ่งตัณหาที่ไม่ดี กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขภิกขเวทุกขสมุทัย ไม่ใช่ เมื่อคนเรามีเหตุเกิดขึ้นก็ต้องหักต้องแก้ และเมื่อเมื่อมันเหมือนอย่างเราเป็นโรค หมักหมมไม่นานเลย
มาเมื่อวานนี้ไม่เจอ
ห้าปีสิบปีพอมารู้เข้าหมอช่วยไปรักษาหมอหมอก็ฉีดยา
เมื่อวาน
หมอคนนี้ไม่เก่งเข็มเดียวไม่หาย
มาถึงถ้ามาโทรมาก่อนได้
แล้วแกลงทฤษฎีแกปิดตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อวานผมก็กลับมาถึงนี่แล้ว
แล้วฉีดเข็มเดียวเหมือนอย่างเรากินข้าว
เมื่อวานไปแพร่
นะคำเดียวมันไม่อิ่มหรอกต้อง ทานไปจาน จานนึงยังไม่อิ่มวันนี้เมียทำอร่อยหรือว่าไปซื้อมาอร่อยเอาอีกจานเป็นสองเอาจานละสิบคำยี่สองจานยี่สิบคำยังไม่พออีกเอาอีกครึ่งจานเห็นไหม เนี่ย ว่าความโลภของคน มันเอาไม่ออกเพราะฉะนั้นต้องให้เบาบางเพราะฉะนั้นพระท่านจึงสอนว่าให้ บริจาค บริจาค บริจาคเพื่อจะได้
หลวงพ่อก็ชวนไว้หลายคนแล้วครับเป็นโรคกันเยอะ
ปลดหนี้ ที่เราขี้เหนียว
ไปช่วยกันเยอะนะ
ให้มันหมดไป ถ้าไม่งั้นมันก็พอกอยู่งั้นไม่มีทางออกใครมาพูดก็ไม่เชื่อยิ่งมันหมักหมมนานๆครับยิ่ง
ยาตัวนี้มันดีครับ
ไม่เชื่อใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้นบุญกุศลที่จะเกิดขึ้นกับเราน่ะที่เราทำอ่ะหนึ่ง ทานการให้
ถ้าเป็นเยอะอ่ะกินสามเวลาก็ได้
มีอยู่สองชนิดอ่ะสามชนิดหนึ่ง
แต่ถ้ามันยุบไปแล้วอะไรไปแล้วก็
อามิสทานคือให้สิ่งของเนี่ยเนี่ยอย่างที่แกเอามาให้ผมเนี่ย
ก็คือคุมไว้
เนี่ยมีประโยชน์มาก
ไม่ให้มัน
เพราะมองเห็นการไกล การศึกษาของเด็กเล็กอะไรต่างๆนา สอง ธรรมทาน เอาหลักธรรมไปสอน ทุกคนควรจะมีหลักธรรมอย่างนี้ว่าไปไม่รู้หลักธรรมเอานะ
คอยไปเช็คเรื่อยๆถ้าเป็นเยอะ
สามอภัยทานเพราะคนเราเกิดมาต้องทำความผิด
กินสามเวลา ก่อนค่อยหลัง
แต่จะผิดมากผิดน้อยอภัยให้ได้ไม่ได้คนนะถ้าไม่ได้ก็โดนประหารนะมีเรื่องไงนะ นี่ทานการให้แล้วก็สองสมา
ไม่
ศีล
ครับ
ต้องรักษาศีล
ผมส่วนใหญ่ก็มีโยม
มันน่าจะเอาศีลขึ้นก่อนนะแต่ไม่เอาก็เอาทานก่อน
น้ำผึ้งแท้
เพราะมันเป็นปัจจัยขั้นแรก
ๆเวชกุล
แล้วจึงมาศีล เพราะศีลศีลนั่นก็อย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้นะถ้าใครรักษาได้อยากจะเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็ต้องมีศีลห้าถ้าไม่มีศีลห้าไม่ได้เกิดมนุษย์ก็จะเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้เพราะฉันไม่ใช่วักกะลิ
ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อแถว
เพราะว่านี้เนี่ยเอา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 
ตีมาจากไหล่
ไม้จะมีมนต์มาเคาะหัวกะโหลกคน
ก็ดูอะครับถ้าไม่แท้คว่ำขวด
ก็เป็นควาย
ถ้าของไม่แท้มันจะตกคอมัน
เป็นหมา เป็นหมูเป็นแมวก็รู้เลย
ถ้าของไม่แท้มันไม่ติด
ไปท้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า
ดูขวดเนี่ย
ให้เคาะ จริงถามพระเจ้าจริงไหมจริง
บางที่เขาก็เลี้ยงด้วย
เอาหัวกะโหลกพระอรหันต์ให้เคาะบอกไม่รู้
เกสร ก็คงอันตราย
ขอมนต์เท่านั้นบอกถ้าอยากได้มนต์ก็บวช
บางที่ก็หาบขาย
นะ วิธีชักนำของพระเจ้าก็แปลก
ผสมที่แบบแฟร์
อยากได้มนต์นี่บวชพอบวชแล้วก็รู้ดิพอหมดกิเลสพอหมดกิเลสมันก็รู้เลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้จึงไม่รู้เรื่อง เห็นไหม แล้วก็
เดือนอะไร
เดี๋ยวเรียกศีลนะ
มกรากุมภา
แล้วก็
ฮะ
ภาวนา
สงสัยจะติดมั้ง
หรือ ภาวนาที่นั่นก็ได้ที่ห้องทำงานก็ได้ทั้งหมดนั่งตรงไหนก็ได้
กลัวจังเลยมกรากุมภาในงานบานหมดแล้ว
อยู่ที่จิต นะ ลงพระกรรมฐานไป ผมขนเล็บฟันหนังไม่งามถ้าเป็นภาษาบาลีก็เกสาโลมานาขาทันตาตะโจ เกสาแปลว่าผมโลมาเป็นขนละโลนาขาเป็นเล็บทันตาเป็นฟันตะโจแปลว่าหนังก็แยกออกเลย
ว่าจะไปเอาไอ้นี่ที่พี่ป้อมเนี่ยจะเข้าไปเอากระเช้าของไป
ผมอยู่ที่ไหนอยู่บนหัว มีทั้งหมดหนึ่งแสนสองพันกว่าเส้นเขานับแล้วออกโทรทัศน์
มาเต็ม
ดีเปิดฟังดี
นะเก็บเลย
สองขนขึ้นตามตัว
ถ้าเอาปากกามาดิ
นะนับเส้นที่นับที่แยก
มีแล้วนะครับ
รูสองเส้นสามเส้นแต่ของพุทธเจ้ามีเส้นเดียว
งานบานหมดแล้วเนี่ยผม
แล้วของเรานี่บางทีมองชุดก็มีขาดตามที่เกิดคัน
กลัวตกงานเขาจังเลย ว่าจะเอาไดอารี่มาจดไม่ได้จด
แล้วทั้งผมทั้งขนเนี่ยเป็นที่อยู่ที่อาศัยของหมู่เชื้อโรค งั้นมันจะเกิดรังแคเหรอเกิดคันหัวเหรอเกิดกันนี่เหรอเป็นแผลนั่นนี่เหรอเนี่ยนะ แล้วก็ เล็บก็เอาไปเกาโน่นเกานี่เกานั่นตัวเองก็เกาได้ทุกที่แต่คนอื่นจะมาเกาเราไม่ได้นะไอ้นี่สกปรก มา บางทีเกาแล้วล้วงเข้าไปในปากมี เนี่ยก็ว่าสะอาดใช่ไหมมันอย่างนั้นจริงๆอ่ะ แล้วก็ ผมก็เลยฟัน ฟันก็มียี่สิบแปดที่อย่างมากสามสองที่ ย่าย่าย่าโชคดี สามสองที่นะ ไอ้แต่ละที่เนี่ย
ถ้าถ้าจะคุยกับแกต้องรอนะครับ
ก็ใช้เคี้ยว เราก็บอกอร่อยจังนะเป็ดตัวนี้ไปซื้อมาที่ไหนเนาะนะเป็ดย่างเป็ดอะไรนะหรือต้มข่าหรือหรือหรือกระเพาะปลาหรือปลาฉลามอะไรนะอร่อยจริงๆเรากินฉี่ทั้งนั้นเลย
เพราะว่าเดี๋ยว ลงไปฉันเพลแล้วพอดีวันนี้ผมมีสอบธรรมครับ
นะแต่เขาทำซะด
ถ้าจะมาคุยกับท่านหรือจะมาอะไรเนี่ยท่านโทรมา
ี น่า มันสะอาดน่ากินเกิดกินแล้วก็ไม่เกิดโทษมิจะอิ่มลูกเดียวเราจึงหลงในคำนี้เขา เมื่อหลงคำนี้เขาเราก็ พูดหยาบๆผวาปลาก็มากโอ้โหวันนี้อิ่มจัดใครมาถูกท้องนะห้ามในกีฬาปล้ำ
ตอนธรรมดาส่วนใหญ่จะหยุด เดือนนี้งานเยอะหน่อย เดือนนี้
เป็นอย่างนั้นจริงๆใช่จริงๆเรากินผีทั้งนั้นเลยแต่ถ้าเรากินพิจารณาแล้วก็ไม่ไม่จะไม่กิน
กับเดือนหน้างานเยอะ มาวันเกิดท่านก็ได้ครับ สิบหกพฤศจิกาครับ
นะ เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่าอยู่เพื่อกินและกินเพื่ออยู่ นะ เหมือนอย่างนั้นที่เขาบอกว่ารู้ก่อนเกิดเมื่อเกิดก่อนรู้มันต้องเกิดก่อนนี่มันถึงจะรู้
ได้ไม่เป็นไร
ไม่ใช่รู้แล้วมันเกิดมันเกิดก่อนไม่ใช่
อันนี้ไม่เป็นไร
แล้วก็ ภาวนา ภาวนาเราก็ภาวนา
ครับ
พุทหายใจเข้าโธหายใจออกพิจารณาไป ท่านเนี้ย
เปล่าครับ
เกสาโลมานขาตาตะโจหนังห่อหุ้มร่างกายไม่แรกเลย
อากาศมันเย็นตัวมันเล็ก ผมชอบเล่นน้ำก็เลยเอาไฟอบไว้
ตึงเลยนะเนี่ยตึงตึง
ครับผมครับ
ต่อไปอ่ะ นะ
ครับ
และอย่างถ้าลอกเอาหนังออกเนี่ยแกจะนั่งอยู่ที่นี่ไม่ได้
ยาที่กินตลอดนะ อยู่เรื่อยๆ หมดก็มาเอาแล้วกันเพราะชอบไป
ต้องหาอะไรมาคุมตัวงั้นแมงวันมันตอมน้ำเหลืองมันออกถ้าคนขาดน้ำเหลืองมันตาย
มีคนมาถวาย
นะเป็นยังไงเพราะฉะนั้น หนังมันหอมเพราะฉะนั้นไม่ต้องรักษาแต่รักษาให้มันสะอาดอย่างเดียวไม่ต้องเอาน้ำผมต้องพระพระห้ามอ่ะ อะไรอ่ะนัตถีตวานิจวิทุกนัสนาเวรมณีสิกขาปทังมาลากันทวิเนปนาทานาจะพาของอะไรของเขาเอาญาติให้ทำกันเนี่ยร้อนจะจัดเขาทำให้ให้ทำได้ พอแค่นี้นะนะ แล้วห้าโมงอ่ะสี่ที